เลยบ่อยากอยู่นะ ซื้อมาจักเพิ่นสิอยู่หรือบ่
คันเฮายางบ่ต้องถามดอก
สิบห้าลักไปสิบห้าลักไปไปกลับ
โอ้ เบิดมือเท่าคำปั๊บ
ขึ้นรถเนาะลงมาฮอดหัวนี่ก็สองลักป้ายล่ะ
แม่น
มานี่จากนี่ไปนี่ก็ สี่หรือได สี่ลักป้ายฮอดหาก้อนหัวก้อนหาหาก้อน สี่ลักเกือบห้า
นั่งรถไฟฟ้า ที่แรกตกลงกันว่าสิย่างว่าสั่น <laughs> เบิดมือเท่าคำ คำกันนี่คือเก่า
เข้ามาเข้ามานั่งสามล้อนี่
แม่
ราคามันก็สิหลายกว่ารถมันนี่เฮา
ราคาพันกว่า
ต่ำต่ำกว่าอยู่แต่ว่าเฮาก็เอาหลายคัน
แต่ไปบ่เบิดแม่นไปบ่เบิด
สามล้อนี่เขาบอกอ้อมร้อนสิเพิ่นสิบ่เอานำบ่สองสามแสน
มันก็บ่เบิดคนคือเก่าหั่นแหละ บางหลายคันขึ้นไปมันก็เห็นแป้งขึ้น คันว่าผู้ใดมักโหนสลิงเพิ่นก็มีเนาะ โหนสลิง อ่ะแหม่มเพิ่นก็มา เบิ่งคน เบิ่ง นักท่องเที่ยวก็ถือว่าหลายเนาะ พอสมควร เบิ่งน้ำ เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะญาติโยม มันไปเห็นนี่โอ้ยเพชรกาลงดินนี่วัน ขากลับ เห็นเด็กหน่อยดินแพร่ไม้ไผ่เนาะ ธรรมศาสตร์ กินแล้ว
เบิ่งแต่ว่าพระอาจารย์แต่วังเวียง ยังยังบ่อยากมีเลย แต่จีนหลาย
หัว
เห็นเคยเห็นบ่น้ำกอกมันจะว่าน้ำกอก
ไอ้หิมควงกระเด็นได้อีก เออหามบัวอยู่ก้นหนูได้
เพราะว่าโดดนี่แถวนี้มีเบิดผักหางหาง
เออ
หางดอนหัวดอน
เป็นดินแดนเมืองฝรั่งนะ แต่ว่าดอนเดชนี่ว่าแม่นอันนี้เนาะเป็นแดนดินแดนเมืองฝรั่งไปดอก ก็เดนเดช ตอนนี้จะได้เดินทางกลับนากระสัง ข้ามภาคไปนากระสังเนี่ยข้ามเมื่อปักเซ่ เป็นท่าเทียบเพื่อเนาะ อ่ะมาหอดแล้ว ทาง เป็นท่าเทียบเพื่อ นากระสังเนาะ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งเนาะ ของพังนากระสัง ข้ามไปสู่ดอนเดชเนาะ อ่ะสบายดีเนาะตอนนี้เราก็ได้มาฮอดนครพระเพ็ง เป็นเฮือนโบราณเนาะเฮือนเก่า ประตูมิติเนาะ
เขามาบางอัน มาตัวนึงบ่ทันบ่บ่ทัน เจริญอะไร
เราก็จะได้มาซื้อ ปีก่อนเนาะ บูรณะใหม่เนาะ สิดีอยู่ มันบ่ได้บูรณะ
ถ่ายรูปเอาแม่ละต้นไม้มัน
ถ่ายรูปน้ำเด้อถ่ายรูปตั้งปะเขานำเด้อ เอาเสียมีเอา จุดธูปนี่พุทธานี่ไป โอ้ยลม
ลมคือบ่เป็นลมเลย
หอยบ่บังเดีย
ลงบ่ บ่มี
มันไปทางนี้บ่
มันสุดแถวนี้แหละ มันแต่อยู่ตาดเนื่องตาดฟ้านที่กะซั่น ตอนนี้เนาะคือว่าก็ได้มาฮอด เอ่อ ตาดนครพระเพ็งเนาะ ที่เรียบร้อยแล้ว ที่ว่าตาดที่ มัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเนาะที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือมี ธรรมชาติมันสวยงามเนาะ แต่ก็อันที่สองก็คือมีไม้มณีโคตรเป็นไม้ ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เรือนไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม้มณีโคตรกกสีใต้ป้ายสีเป็นเนาะ คือไม้มณีโคตร ได้มา พากันญาติโยมมาเบิ่ง มาเห็นเนาะเพิ่นอยากมาเห็น มาแต่ไกลเนาะเพิ่นมาแต่ไสยาบดี เพิ่นอยากมาเห็น ก็ได้พาออกตนญาติโยมมาหล่อมาเที่ยวเบิ่ง นี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยว มีขี่สลิงเนาะมีขัวอู อยู่ดีผีเนาะ แต่ตอนนี้เราก็ได้มาฮอด
แห เพราะว่าแหมือแหก้อน
ก็ได้หลายตัวก็ผีก็ตาม
โอ้
นั่งปีกัน
เบิ่งความแห้งของน้ำเนาะ เลิกบ่เลิกบ่ฮู้แต่ว่าน้ำเบิ่งน้ำ คือว่าครูบาก็ได้มาใกล้สุดแล้วเนาะ จากภาคเหนือมาภาคใต้ ได้พาต้นญาติโยมมา มาเห็นเนาะที่สิบบ้านชาบ่ บ่ทอตาเห็นเนาะ